สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับที่ใช้โปรแกรม Sony Vegas Pro นะครับสำหรับมือใหม่นะฮะที่ใช้ไปแล้วอาจจะไปเผลอกดกากบาทหน้าต่าง ในโปรแกรมทิ้งไปนะครับหรือไม่ก็ เมาส์อาจจะ มีการ รวนนะครับไปเผลอดึงโปรแกรมหน้าต่างพวกนี้มาไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับจะดึงใส่เหมือนเดิมก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วมันก็ไม่ลงนะครับ แล้วจะทำงานได้ยังไงนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ปกติมันจะมีจออยู่ตรงนี้นะครับแสดงวิดีโอนะครับให้เราเห็นว่าภาพวิดีโอที่เราทำงานนั้นเป็นยังไงนะครับมันหายไปนะครับ จะทำยังไงให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมวิธีแก้นะครับผม มาดูกันครับผมให้ไปที่ View นะครับ ไปที่ View แล้วก็ Windows Level หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดินะครับ ตัวนี้แล้วก็ก็คือ มาเลือกตรงนี้นะครับผม อ่า default ก็คือค่าเริ่มต้นนะครับ เนี่ยตัว D เนี่ยนะครับ add D เนี่ยนะครับแล้วก็กดเข้าไปครับผม อ่าทุกอย่างมันจะกลับมานะครับทุกอย่างมันจะกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคอันนี้ก็ นะครับผมได้ดึง เพลงของน้องชายเข้ามาใส่นะครับมันก็เนี่ยแสดงผลเป็นวิดีโอที่เราจะทำงานนะครับผมนะ โอเคฝากผลงานเพลงน้องชายหน่อยละกันนะครับผม กับผลงานเพลงนะครับผมจะเก็บความรักไว้เป็นความลับอนันต์เจดีไปดูที่ YouTube นะครับ
กะสิกลั้นน้ำตาไหล ยาวบ่ให้ฮักใหม่ของเจ้าเปื้อนอดีตจังอาย สิเก็บ ความฮักไว้เป็นความลับของเฮา เปิดทางให้เขาได้ดูแลเจ้า ให้มีความสุขหลายๆ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งขอบคุณครับ